ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ นิ้งมีเคล็ดลับการดูแลสุขภาพดูแลหุ่นสวยได้ง่ายๆ จากการดื่มกาแฟนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นกาแฟตัวนี้ Boss Coffee ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องบอกว่ากาแฟของเขาเนี่ย กลิ่นหอมมากๆนะคะ วางไม่ลงกันเลยทีเดียวนะ รสชาติดีงามมากกลมกล่อมมากๆเลยนะคะ กาแฟ Boss Coffee ตัวนี้นะคะ มีใยอาหารสูงค่ะ ซึ่งใยอาหารตัวนี้นะคะ จะไปช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายค่ะ ช่วยบำรุงสมองและสายตาเพราะว่ามีสารสกัดจากสมุนไพรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบแปะก๊วยพลูคาว เห็ดหลินจือ และสารสกัดจากถั่งเช่าค่ะ และยังช่วยให้อิ่มนานนะคะ เหมาะมากๆเลยสำหรับใครที่กำลังควบคุมน้ำหนักอยู่นะคะ ผู้ป่วยเบาหวานทานได้นะคะ เพราะว่าเขาใช้พาราทีนนะคะ แทนน้ำตาลค่ะ และยังใช้ไฟเบอร์ครีมนะคะ แทนครีมเทียมอีกด้วยนะคะ ทั้งสุขภาพดีทั้งหุ่นสวยต้องกาแฟบอสคอฟฟี่ค่ะ